เขมรหน้าแหกกันทั่วประเทศ หวังใส่ร้ายไทย แต่สุดท้ายไม่สำเร็จ หลังจับผิดภาพเก้าอี้จากงานมิสแกรนด์ในไทย แต่แท้จริงแล้วเก้าอี้นี้ราคาแพงกว่าเช่าเหมาเรือตกหมึกของเขมรด้วยซ้ำ ทำตัวเองดูโง่กว่าเดิมแบบไม่รู้ตัว เรื่องนี้ก็ยังไม่จบง่ายๆนะครับสำหรับดราม่างานมิสแกรนด์ที่ตอนนี้ได้มาจัดงานที่ประเทศไทย โดยได้จัดการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ พาสาวงามเก็บตัวท่องเที่ยวเมืองพัทยา และไม่พลาดที่จะพาไปชมน้องหมูเด้ง ซึ่งก็เรียกว่าบอสณวัฒน์เสกทุกอย่างได้ภายในค่ำคืน หลังจากขนมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ ทุกคนกลับมายังเมืองไทย พาทำทุกกิจกรรมที่สำคัญ ล่าสุดก็ทุ่มงบการงาน Welcome Spirit of Thailand อย่างเป็นทางการในศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์ เปิดโอกาสให้กับแฟนนางงามและสื่อมวลชน รวมไปถึงแขกผู้ที่มีเกียรติได้ร่วมชมความงามของผู้เข้าประกวดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด ประเทศ ซึ่งนำทีมโดยคุณเทเรซารองประธานมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล ลุยเชียนาพาสเตอร์มิสแกรนด์ สองพันยี่สิบสาม อิงฟ้ารองมิสแกรนด์ สองพันยี่สิบสอง วรัญชนารองผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ รวมถึง พี ดี หรือผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ประจำจังหวัด มาพร้อมกับผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันสิบห้า และอีกมากมายครับสำหรับกิจกรรมการเก็บตัวของมิสแกรนด์ สองพันยี่สิบสี่ ยังคงมีต่อที่พัทยา จังหวัดชลบุรี โดยเดินทางไปในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบหก ตุลาคม เตรียมกิจกรรมสุดพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งการล่องเรือสำราญ การประกวดชุดว่ายน้ำรอบคัดเลือก สัมผัสแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญต่างๆ รวมถึงการได้ไปเยี่ยมน้องหมูเด้งที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ซึ่งเป็นกิจกรรมที่นางงามทุกคนนั้นเรียกร้องมากที่สุด โดยบอสได้เปิดใจยอมรับว่ารู้สึกสบายใจมากที่ได้พานางงามทุกคนนั้นได้กลับมาที่ไทย หลายคนถามว่าทำไมถึงจัดได้เร็ว แล้วก็อยากจะบอกว่าเรานั้นชักช้าไม่ได้ เวลาไม่เคยรอใคร เราต้องเร็วและทันเวลาเท่านั้น นางงามมาถึงเราก็มีกิจกรรมทุกอย่างรอไว้แล้ว แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทีมงานทุกคนที่ระดมให้ทุกอย่างให้เกิดขึ้น ผมดีใจที่เห็นนางงามและมีความสุขกับทุกกิจกรรม อย่างงานในวันนี้เราก็จองสถานที่เร็วมาก นางงามนั้นไม่มีชุดราตรีมาเลยเพราะกระเป๋าสัมภาระกำลังเดินทางมาจากกัมพูชารวมถึงมงกุฎด้วย ผมกับทีมงานก็ระดมติดต่อประสานงานดีไซเนอร์ไทย เพื่อจัดชุดให้กับผู้เข้าประกวดได้สวมใส่ ฝีมือดีไซเนอร์ไทยนั้นสวยงามมากๆ และในตอนนี้นะครับ ทั้งบอสแล้วก็ทั้งนางงามทุกคนนั้นได้เดินทางถึงที่จังหวัดชลบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมมีการต้อนรับของทางโรงแรม ต้อนรับสาวๆทุกคนอย่างอบอุ่น โรงแรมก็หรูหราสมศักดิ์เป็นระดับโลกมากปล่อยให้สาวงามทุกคนได้สัมผัสกับบรรยากาศความสวยงามของโรงแรมและสถานที่ใกล้เคียง ซึ่งทุกคนนั้นก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ดูอารมณ์ดี ดูเป็นตัวเองมากขึ้น หลังจากที่กลับจากกัมพูชา โดยจะได้พานางงามทำกิจกรรมได้สัมผัสกับศิลปวัฒนธรรมของไทย พร้อมกับดื่มด่ำกับบรรยากาศอันเป็นเอกลักษณ์และเพลิดเพลินกับค่ำคืนสุดพิเศษที่หมู่บ้านวัฒนธรรมไทยธานี โดยสาวๆมิสแกรนด์ทุกคนก็ได้ใส่ชุดไทย คล้ายๆกับการเดินตลาดอีกครั้ง ได้สัมผัสกับอาหารท้องถิ่นแล้วก็ศิลปวัฒนธรรม รวมถึงการพากินอาหารไทย พานั่งกับพื้นกับเรือนเหมือนกับย้อนกลับไปเมื่อสมัยอยุธยาเลย ทุกคนนั้นใส่สบายสวยงามเลย ต่างคนก็ต่างถือโทรศัพท์มือถือของแต่ละคน ลงมาถ่ายคลิปถ่ายวิดีโออัปโหลดลงโซเชียลให้กับแฟนคลับของตัวเองได้ชมกันครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ที่พิเศษที่สุดนั่นก็คือในคืนนี้ทางบอสณวัฒน์จะจัดรอบชุดว่ายน้ำบนเรือที่เรียกได้ว่าปังแน่นอน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มาล่าสุดทางแฟนเพจของเขมรได้แคปหน้าจอสตอรี่ของบอสณวัฒน์ที่บอสได้ลงภาพบนเรือที่จะพาสาวงามทั้ง เจ็ดสิบ ประเทศนั้น ลงมาจัดประกวดชุดว่ายน้ำที่เรือนี้นะครับ โดยสตอรี่ของบอสก็ได้มีเก้าอี้อยู่หลายตัว ซึ่งเป็นเก้าอี้สีแดงนะครับ โดยก็ทำให้ชาวเขมรนั้นเอาภาพนี้มาพูดมาเมาส์กันฉ่ำเลยครับ เหมือนกับบอกว่ามีเก้าอี้พลาสติกด้วย คล้ายๆกับว่าดูถูกว่าเอาเก้าอี้พลาสติกมาจัดงาน แต่ในเวลาเดียวกันก็มีคนไทยครับ มาบอกว่าเก้าอี้ตัวนี้เนี่ย มันราคาไม่ได้ถูกๆเลยนะกัมพูชาก็คงไม่มี ซึ่งตัวละประมาณ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แค่เก้าอี้ตัวเดียวนะ ตัวนี้ดูจากภาพแล้วก็เปรียบเทียบดูแล้วน่าจะเป็นตัวเดียวกัน และแฟนชาวไทยก็ไม่ยอมไปหาหลักฐานออกมาสู้เหมือนกัน มันไม่ใช่ตัวถูกๆ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เหมือนกับที่เขมรเอามาให้นั่งนะครับ พร้อมกับบอกว่าเขมรนั้นโง่จริงๆ นี่คือเก้าอี้โพลีคาร์บอเนต ไม่ใช่พลาสติกธรรมดา โดยก็มีคนไทยหลายคนเลยเข้ามาแปะภาพแล้วก็แปะราคาชี้แจงให้กับเขมรได้รู้ว่ามันไม่ใช่เก้าอี้ธรรมดา แถมมันอาจจะมีราคาแพงกว่าการเช่าเรือกาล่าดินเนอร์ในกัมพูชาเสียอีก หรือพูดง่ายๆคือเขมรหาทุกอย่างเพื่อเอามาโพสต์เพื่อด่าไทย โดยงานนี้เราก็ลองมาอ่านคอมเมนต์ของเขมรดีกว่าที่ออกมาแสดงความโง่กันมากมาย อย่างเม้นต์นี้บอกว่า คนไทยช่วยแหกตาดูหน่อย อย่าบอกว่ามีแต่เขมรทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องจริง ไทยใช้เก้าอี้พลาสติกคือเรื่องจริง คนไทยนั้นต้องเหยียบย่ำคนอื่น ว่าแต่คนอื่นไม่ดูตัวเองเลย ฉันหัวร้อนหนักมาก ไทยก็ไม่ต่างจากเก้าอี้ในกัมพูชา กลัวปัญหาสภาพอากาศมากกว่า แต่มืออาชีพกำลังคิดเกี่ยวกับปัญหาหรือไม่ ขี้เกียจพูด เพราะประสบการณ์ไม่ต่ำกว่า สิบ ปี คนไทยทำงานโดยใช้ความรู้สึก ใช้ค่าใช้จ่ายตามความตั้งใจ ไม่มีรูปแบบหรือแผนใดๆ การเปลี่ยนแปลงโดยไม่ได้รับความยินยอมจากฝ่ายที่เกี่ยวข้อง และไม่เป็นไปตามสัญญา แบบนี้คือมืออาชีพสำหรับณวัฒน์ แต่ไม่ใช่สำหรับเขมร คอมเมนต์ต่อมา ขอให้เรือนี้จมลงไปในน้ำนั่นทีเถอะ น่าสงสารจัง ไทยอยากได้เก้าอี้เหล็กไหม คอมเมนต์ต่อมา ก็แค่หยอกๆ พอถึงเวลาก็คงคลุมผ้าเห็นแล้วก็ขำ คนถัดมาเม้นว่า อยู่เขมรไม่ลงเรือเตรียมไว้ กลัวเตะตกน้ำเหมือนแตงโม ไทยเตรียมตกเรือแน่รอดูได้เลย เพราะบาปกรรมใครสร้างคนนั้นได้ คอมเมนต์ต่อมา ไทยหมดตัวแล้วจริงๆ ตอนนั้นโพสต์ว่าคนอื่น แต่ตอนนี้ตัวเองไม่เป็นมืออาชีพ ดูแค่เก้าอี้และโต๊ะ มันดูธรรมดามาก คุณยายนวัดคนนี้ชอบสีแดง แต่บนเรือเขมรใส่เก้าอี้สีอื่นให้ เลยหาเรื่องที่เขมรไม่มืออาชีพเลยนะ คอมเมนต์ต่อมา เขารักเก้าอี้พลาสติก เลยหนีเขมร เขาไม่อยากนั่งเก้าอี้ดีๆ คนถัดมาเม้นว่า พวกนี้มันทำเรื่องวุ่นวายใส่เขมร ขอให้มันตกเรือตายเร็วๆนี้นะ คอมเมนต์ต่อมา วันนี้ที่เวียดนาม ลมแรงทำเรือพัง เรือล่มได้ เดี๋ยวมันก็มาถึงไทย อาจทำให้นวัดตายไปพร้อมกับมิสแกรนด์ทุกคนแน่ ขอให้ผีน้ำทั้งหลายดึงป้าแก่ๆลงน้ำด้วยเถิด คนถัดมาเม้นว่า เจอกิจกรรมแบบนี้แล้วอยากหัวเราะจัง ไทยทำได้แย่กว่าในเขมรอีก คนถัดมาเม้นว่า การวิจารณ์คนอื่นสุดท้ายก็เหี้ยเหมือนกัน ประเทศไทยไม่สามารถเตรียมความพร้อมได้ดีเท่าเขมร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเทียบกับความเป็นมืออาชีพของเขมรไม่ได้ คนถัดมาบอกว่า ชอบมืออาชีพแต่ทำตามใจ ไม่เคารพเวลาโดยไม่มีความรับผิดชอบ เขมรพยายามเตรียมพร้อมเอาเก้าอี้ดีๆมาให้ แต่พอถึงเวลาคนไทยกลับเป็นบ้า นี่หรอบอกว่าคนเขมรอิจฉา เดี๋ยวชาวเขมรเตรียมตัวออกมาดูถูกไทยกลับแน่ และนี่ก็คือเม้นจากฝั่งเขมรนะครับ ที่ตอนนี้ออกมาเม้นกันฉ่ำ ทั้งที่ไม่รู้ตัวว่ากำลังแสดงความโง่ของตัวเองอยู่ แต่อย่างไรก็ตาม ยังไงก็เตรียมดูของจริงคืนนี้ได้เลยนะเขมร เพราะวันนี้คือวันจริงสำหรับรอบชุดว่ายน้ำบนเรือสำราญ แล้วมาดูกันว่าจะเป็นเก้าอี้พลาสติกอย่างที่เขมรบอกจริงไหม หรือเขมรเองที่เตรียมหน้าแหก ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama